หนึ่งหนึ่งสองอัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งหก
โปรดทราบที่หกแปดหนึ่งแปดผู้โดยสารเป็นของหนึ่งแปดโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากกระเป๋ารถให้ถูกต้องนะครับ
ตรงนี้อยู่เวรไหม
จากบนรถที่ไม่ทำเวลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่หนึ่งหนึ่งสอง ตามส่งผู้โดยสารในสถานีเด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับคนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านตามขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
นะครับ
คนที่นี้ออกจากที่แต่ให้เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีครับ
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดอะไรนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็คนจะขึ้นไม่ค่อยเยอะมากแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็พอมีนะครับ บางสัปดาห์ก็เยอะหน่อยนะครับเพราะมันเป็นวันหยุดเนาะนะครับบางคนก็มาหาครอบครัวเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วก็กลับวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ก็จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทุกวันเลยอะไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์ ทุกวันเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาประจำนะครับเพราะว่าจะมาลงที่นี่กัน ออกแล้วฮะหนึ่งหนึ่งสอง
โปรดทราบที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้ามีตั๋วขึ้นไปนานแล้วครับ อย่านั่งคันหนึ่งมากนะครับบางวันโล่งบางวันเยอะ
ตามสถาน ชายไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ที่นั่งโล่งๆนี่ผมก็ชอบเลยนะครับ
ขอ แต่เป็นแล้วจะหยุดรถส่งผู้โดยสาร
เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปรีวิวการเดินทางมันจะได้ง่าย
สถานี ปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
นะครับ ออกแล้วฮะตามเวลา ค่อยๆออกไปนะฮะ